ค่ะพี่เอ๋ค่ะตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะพี่เมฆจากไปแล้ว
คือถ้าถามสภาพจิตใจอะ คือ จะบอกว่าดีขึ้นมันคงไม่ใช่อะ เพราะว่าเรายัง พอคิดถึงมันก็ยังจะมีความเศร้าตลอดเวลาเนาะ แต่อย่างที่พี่บอกเสมอว่าพี่อะเปลี่ยนจุดโฟกัส จากที่แบบเราเอาความเสียใจมาโฟกัสว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตลูกต่อ เราจะทำยังไงกับ อืม การงาน จะหาเงินแบบไหนให้ได้มากที่สุด จะทำยังไงให้เคลียร์หนี้ แล้วก็ให้แบบชีวิตไปต่อได้โดยที่แบบว่าลูกๆมีอนาคตที่มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
การเป็นเสาหลักมันยากไหมคะ
ยากมาก ยากมาก เพราะว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้ สิบห้า ปีที่ผ่านมาพี่เป็นเบื้องหลังพี่เมฆหมดเลย คือคอยแต่ support ไม่เคยออกด้านหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่เมฆจะเป็นคนทำทั้งหมด พี่อาจจะอยู่แค่ด้านหลังคอยแพ็คคอยบอกว่าอะไรต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย พอมาวันเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำเองหน้าบ้านทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบโหหนักเป็นพิเศษเลย แล้วยิ่งแบบเราเจอปัญหาว่าช่องทางของพี่เมฆทุกช่องทางอ่ะมันผูกกับบัญชีพี่เมฆเนาะ พอมันผูกกับบัญชีปุ๊บมันกลายเป็นว่าตอนนี้พี่ต้อง set zero ใหม่หมดเลยอย่างเงี้ย อืม ต้องเริ่มต้นใหม่
ทั้ง ทั้งช่องช่องทางการออนไลน์ทุกอย่างคือ
ค่ะ
เอาของพี่เมฆมาใช้รันต่อไม่ได้เลยเหรอ
เอ่อ ตอนนี้กำลัง เอ่อ คุยอยู่ในหลายๆทางว่าเราจะ run ต่อของพี่เมฆ แต่จะไม่ใช้ผูกบัญชีซื้อขายเป็นชื่อพี่เมฆค่ะ แต่บางช่องทำได้ บางช่องยังทำไม่ได้ แต่ตอนนี้จะเริ่มกลับมาไลฟ์ทุกอย่างก็คือใช้ช่องทางพี่เมฆได้เหมือนเดิม สินค้าพี่เมฆทุกตัวยังขายอยู่นะคะ ยังขายอยู่เพียงแต่ระหว่างนี้เราอาจจะแบบเงียบไปเพราะเรากำลังเซตระบบอยู่ค่ะอืม
มันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ถามว่ามากไหมก็คือเดิมทีอ่ะใช้บัญชีเป็นของพี่เมฆหมดไงคะ แต่พอมาวันนี้บัญชีพี่เมฆอ่ะมันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะพี่เดินบัญชีเป็นชื่อพี่เมฆทั้งหมด วันนี้มันต้องเริ่มต้นใหม่ แม้กระแม้กระทั่งเราไปคุยกับแบงค์ แบงค์ก็ยังต้องบอกว่าให้เราแบบเริ่มใหม่เลย เหมือนเหมือนเด็กหัดเดินอ่ะ อืม
พี่เอ๋แล้วตอนนี้ยอดที่ต้องใช้แทนพี่เมฆนี่กี่ล้านนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ใช่ไหมคะ ตอน เอ่อ จากสองล้านสี่ อันนี้พี่ใช้ไปแล้วสี่แสน เหลือสองล้านแล้ว อืม
อันนี้คือคือเราก็ต้องใช้เต็มจำนวนไม่มีลดหย่อนอะไรเลย
ไม่เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไงคะ ในส่วนที่เขาแบบให้มาแล้ว หรือว่ายกให้แล้วในงานศพพี่เมฆเนี่ย ก็ ก็คืออันนั้นก็จบไปแล้ว แต่ในส่วนที่แบบเรายังใช้อยู่ พี่พูดคุยกับทุกๆคนเสมอว่าแบบ เออพี่อยากเคลียร์ให้มันแบบหมดสิ้นจริงๆ เพราะทุกคนก็มีความจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับการที่เราสอนลูกไปในตัวด้วยอ่ะ พอลูกเราเห็นลูกเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันคือความซื่อสัตย์นะ มันคือความที่แบบตรงไปตรงมานะ กับคนที่เขาเมตตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มันเหนื่อยไหมคะไหนจะต้องหาเงินใช้หนี้ไหนจะต้องแบบค่าใช้จ่ายของลูกแล้วก็ของเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เป็นธรรมดาเนอะ มันมีเหนื่อย แต่ว่าเราก็หาพลังบวกให้ตัวเองอะ คือ คือไม่ ไม่มานอย ไม่มาดราม่า ไม่มาหาจุดที่มันเป็นพลังลบอะค่ะ อืม
แล้ววันนี้เรา
แต่ก็ได้แต่ก็ได้เจ้าหนี้ที่ไม่ได้เขาไม่ได้เร่งรัดอะไรมากใช่ไหมครับ
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
ก็ได้อนุความอนุเคราะห์ตรงส่วนนี้
ใช่ใช่ใช่ แต่เขาก็
แต่
เขาก็ได้ยินเราพูดมาเสมอเนอะ ว่าเราอะอยากจะเคลียร์ให้ได้จบไปในปีนี้ แล้วหลายๆคนก็บอกเราว่าแบบไม่รีบ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้สบายไง อืม
แต่ตอนนี้เราแบ่งค่าใช้จ่ายแบ่งรายรับแบ่งรายจ่ายยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้พี่แยกเป็นทั้งหมดแบบ ห้าหก บัญชี บัญชีที่แบบเป็นค่าเทอมลูกก็แยกบัญชีหนึ่ง บัญชีที่แบบเอามาใช้จ่าย เอ่อ จิปาถะในบ้านบัญชีหนึ่ง บัญชีที่ต้องใช้หนี้สินบัญชีหนึ่ง บัญชีทำธุรกิจอีกสามบัญชี อื
ซึ่งก็จะ หนักแต่ต้องทนต้องทำให้ได้
อดทนค่ะ อดทนแล้วก็เชื่อว่าทำได้ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่แบบเกิด เกิด เอ่อ ภาวะที่แบบไม่อยากสู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ให้ ให้แบบ เออ ดู ดูเรานะ ไม่ต้องเป็นตัวอย่างก็ได้ แต่แบบเหมือนเราสู้ไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี พี่เมฆทุกคนที่แบบท้ออ่ะ พี่อยากให้หาจุดยึดเหนี่ยว เหมือนวันเนี้ย พี่ก็หาจุดยึดเหนี่ยวให้ตัวเอง อยู่ในสายมู เพราะว่าพอเราอยู่ในสายมูเราจะรู้สึกว่าเรามีอะไรที่แบบมันเป็น มันเป็นแรงยึดในใจ ทำให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไป เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วข้อดีของสายมูคือ อยู่ในศีลไง พอมันอยู่ในศีลปุ๊บอะ พอเราไม่ผิดตรงเนี้ย มันก็ทำให้ชีวิตเราไปต่อได้ดี อืม
ครับผมณตอนนี้แล้วรวมแล้วก็เราเราส่งพี่เมฆไปนานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ก็สามสิบกว่าวันนะคะ คือวัน วันที่สิบ สิบ เอ่อ ที่จะถึงเนี้ยค่ะ สิบพฤษภาคมครบห้าสิบวัน
อ๋อ
อืม
จะมีทำบุญ
ทำบุญห้าสิบวัน ทำไปทำที่วัดค่ะ อืม
แล้วก็ร้อยวัน
ร้อยวันทำที่บ้าน จัดที่บ้านค่ะ
น้องๆยังพบยังยังไงที่พี่เมฆอยู่ไหมครับ
ยังพูดยังคิดถึงอยู่ตลอด มีคนเล็กนี่แหละพูดถึงบ่อย อืม พูดถึงบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
และการมองการเห็นหรือการรู้สึกว่าเหมือนพ่อยังอยู่อะไร
เขาบอกว่าพ่อเขามาหา เขาก็ยังบอกว่าพ่อเขามาหา เราก็เลยบอกว่าแล้วป๊าสบายดีไหม ป๊าสบายดี ป๊าจะไปสวรรค์แล้ว ป๊าบอกว่าคิดถึงมามานะ แต่อยู่ด้วยไม่ได้ อืมล่าสุดเนี่ยพูดเมื่อสองวันที่แล้ว
เฮ้ย
ป๊าป๊าบอกว่าคิดถึงมามานะ แต่อยู่ด้วยไม่ได้
นี่คือคนเล็ก
นี่คือคนเล็ก ใช่ น้องเมิร์ด
เหมือนคนเหมือนคนเล็กเขาจะแบบมีจิตสัมผัสได้
สื่อสาร ก็น่าจะเขายังบริสุทธิ์อยู่แหละ อืม
แล้วแต่เหมือนเราอย่างนี้แบบว่าพี่เอกมีความรู้สึกแบบว่าเอ้ยเราเราจะฝากความคุยอะไรผ่านน้องอะไรอย่างนี้
ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าไม่ค่อยรับสารอะไรพี่เท่าไหร่ <laughs> นอกจากพี่ไปคุยผ่านรูปเขาแบบว่า ถ้ากลัวพี่จะคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ย อย่ากลัว อยากให้มาหา อยาก คือบางทีเราอยากคุย อยากปรึกษาในฝันก็ยังดี อยากให้แบบมาพูดคุยมารับรู้ว่าเขาสบายจริงๆนะ ให้เห็นกับตา ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แต่ว่าในในอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าการที่มาพบมาพบมาเจออะไรแบบนี้เหมือนว่าเป็นการยังผูกติดยังห่วงอยู่อะไรแบบนี้พี่เอกกังวลเรื่องนี้ไหม
พี่เชื่อว่า อ่า ถ้ากลับกันนะ เป็นพี่เป็นคนจากไปก่อน พี่ก็ยังวนเวียนแหละ เพราะว่าพี่ก็ยังห่วงลูก ห่วงครอบครัว ห่วงสามี พี่เชื่อว่าเขาก็คงเหมือนพี่แหละ แล้วเหมือนกับเราก็อาจจะผูกกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ด้วยอะไรก็ตาม แต่พี่ก็พยายามทำบุญเนาะ ทำบุญ เอ่อ ทำบุญสะเดาะเคราะห์มั่ง เอ่อ ปล่อยปลาบ้าง เอ่อ ทำบุญลงศพบ้าง คือทำอย่างต่อเนื่องอะค่ะ บุญกุศลก็ยกให้เขาอะ อืม
กับทางบ้านทางฝั่งบ้านของพี่เมฆได้จะมีโอกาสพูดคุยต่อเนื่องไหมครับ
ก็สงกรานต์เพิ่ง เพิ่งไปมาค่ะ แล้วก็โทรคุยกัน โทรคุยบ่อย โทรคุยบ่อยว่าเดี๋ยววันนี้จะทำอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้ทำอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็รับรู้อะค่ะ อืม
หมายความว่าเราก็ยังยังติดต่อกันอยู่ยังเหมือนเรายังเป็น
โอ๊ยต่อเนื่องค่ะ ต่อเนื่อง ก็คืออย่างที่บอก มันคือครอบครัวเดียวกับเรา ครอบครัวเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย เรา เราไม่ได้แยกเป็นครอบครัวใคร ดังนั้นพอถึงเวลาเขามีอะไรก็ยังติดต่อเราได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ
พี่ขออนุญาตถามตอนก่อนหน้านี้จะมีที่แบบที่ของพี่เมฆที่เขาเตรียมขายอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะพี่ไม่ขาย
ตอนนี้ก็คือไม่ได้ไม่
ไม่ขายค่ะ ไม่ขาย เพราะว่าอันนั้นก็คือสิ่งที่ลูกจะได้ต่อไปในอนาคต เพียงแต่พี่ก็เปลี่ยนเป็นวางแผนว่าที่ผืนนั้นจะเอามาทำเกษตรอะไรได้บ้าง ที่ตอนนี้มันเหมาะกับคนใต้ คือเดิมทีมันปลูกปาล์มเนอะตอนนี้มันปาล์มแก่แล้วมันก็ต้องแบบล้มปาล์มเพื่อที่จะปลูกใหม่เราก็ได้เรียนรู้กับเอ่อพี่น้องเขยพี่เมฆที่แบบทำในเรื่องของพวกเกษตรอ่ะเขาก็จะแนะนำว่าทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็ทำตามเขาอะค่ะอืม
เออ ก็คือวางแผนเอาไว้ว่าส่วนตรงนี้แต่ว่าเราก็ไม่ขายสมบัติของเขาหรอก
วางแผน ไม่ไม่ไม่
เรา อย่างน้อยแต่แต่ว่ามันไม่ไม่มีใครมาแบบว่าเอ้ยทำไมเราไม่ทำทำขายตรงนี้เพื่อใช้หนี้ตรงนี้
ก็มีนะเขาบอกว่ามันจะได้ไม่เหนื่อยแต่พี่มองว่าถ้าพี่คิดแค่นั้นอ่ะพี่ก็จะไม่อยากสู้
อ๋อ
อืม
พี่เอ๋ค่ะขออนุญาตถามในเรื่องของศาสนาหน่อยถ้าสมมติว่าพี่เอ๋ทำบุญในด้านศาสนาพุทธแต่พี่เมฆนับถือศาสนาอิสลามบางคนก็จะมองว่าแล้วพี่เมฆจะได้รับบุญนั้นจริงๆหรือเปล่าพี่เอ๋เห็น
ณวันนี้พี่มองว่าพี่เมฆเป็นพุทธแล้วล่ะ
พี่ก็เลยเต็มที่
เป็นพุทธแล้วล่ะเพราะว่าเพราะว่าทำมาขนาดนี้คือไม่ต้องมาแยกแล้วว่าไม่ต้องมีข้อสงสัยแล้วค่ะว่าจะยังไงคืออย่างที่บอกให้มันเป็นเรื่องของครอบครัวว่าเราตัดสินใจแบบนี้ไปแล้วจากวันนี้ไปเราก็ทำแบบนี้แหละแต่ในญาติของพี่เมฆที่อยู่ทางนู้นที่ยังจะทำในส่วนของพี่เมฆอยู่มันคือความเชื่อของเขานั่นแหละ คือพี่เชื่อว่าคนอิสลามก็อาจจะมีความเชื่อว่ามันเป็นเรื่องระหว่างบุคคลกับพระเจ้าเนอะดังนั้นน่ะพี่ว่าการไม่ ไม่ก้าวล่วงกันทางกายวาจาใจมันก็จะไม่เกิดผลอะไรในทางไม่ดีดังนั้นพี่ก็เชื่อคนอิสลามก็น่ารักแหละเขาก็คงไม่มาไม่มาไม่มาขุดเพื่อให้เกิดข้อขัดแย้งในตอนนี้หรอกค่ะอืม
ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
ใช่เพราะว่าพี่กลับไปกระบี่รอบเนี้ยที่ผ่านมาพี่ก็ยังเห็นคนอิสลามยังแบบว่าทักทายดียังพูดจาดีแล้วทุกคนก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรซึ่งพี่ก็เชื่อว่าเออมันเป็นแค่ความมีอคติของคนบางคนคนบางกลุ่มไม่ใช่ทุกคนเพราะพี่ยังเชื่ออยู่ว่า คนอิสลามในแผ่นดินไทยอ่ะยังเป็นคนที่น่ารักยังเป็นคนที่แบบมีมิตรไมตรีที่ยังสื่อสารกับพุทธได้เป็นพี่เป็นน้องกันได้อ่ะดังนั้นอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นคอนฟ lict เลยพี่ว่า
แต่ตัวทางทางบ้านเองก็ยินดีที่จะให้พี่เอ๋ทำเพื่อความสบายใจทุกด้านอยู่แล้ว
เอ่อต้องบอกว่าทางบ้านพี่เมฆก็คือพี่หมายรวมแค่พี่น้องพี่เมฆกับกับคุณแม่กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยถ้าว่าให้พี่ทำได้ในส่วนที่พี่ทำแล้วพี่สบายใจไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้แบบไปทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะพี่ก็ว่าเขาก็น่าจะยินดีอืม
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้ได้ได้